สวัสดีจ้าความดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูไอโกะอีกแล้วนะคะ คุณครูไอโกะคิดถึงหลวงพ่อเรานักเรียนทุกคนเลยค่ะ วันนี้คุณครูไอโกะมีเรื่องสำคัญที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีใครทราบมั่งไหมคะ คนที่ทำงาน หนักที่สุดในโลกนี้คือใคร และท่านผู้นั้นแบ่งเวลาในการทำงานอย่างไรบ้าง ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กติ๊ก ถูกต้องแล้วค่ะบุคคลผู้นั้นคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง อยากรู้ไหมคะว่า ท่านทำงานหนักอย่างไร ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวคุณครูไอเกิดจะเล่าให้ฟังค่ะ กิจวัตรประจำวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่5อย่างนะคะ เรียกว่าพุทธกิจ มี5ประการคือ ข้อ1ปลุกพันเห ปิณฑปาตัง ในเวลาเช้า 11 บิณฑบาต ข้อ2สายันเห ธรรมเทศนัง เวลาเย็นทรงแสดงพระธรรมเทศนา ข้อ3ปะโทเส ภิกขุโอวาทัง เวลาย่ำค่ำทรงประทานโอวาทแก่พระภิกษุ ข้อ4อาทาระเต เทวปัญหานังนัง เที่ยงคืนทรงพยากรณ์ปัญหาแก่เทวดา ข้อ5ปัจจุเสวะคัตเต กาเล พัพพาพัพเพ วิโลกะนัง เวลาใกล้รุ่งทรงตรวจดูหมู่สัตว์ผู้ที่พระองค์จะโปรดได้ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูไอก็จะมาอธิบายละเอียดละเอียดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้าความดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดีจ้าความดี สวัสดี สวัสดีจ้าความดี